สำหรับแอปโพที่หยีโดระอะไรคือความยาก
ความยาก
หรือความท้าทายก็ได้
ความท้าทายผมผมมอง
อ่า
ผมยังมองในรูปแบบของว่าความเข้าใจ และก็มุมมองของ ของคน ด้วยคน Gen Gen เรากับรุ่น รุ่นพ่อรุ่นแม่เรา ด้วยความคิดผมมองว่าเขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้มัน มัน มันยากที่แบบจะเอามา เอามา เอามา เอามาทำเป็นกิจการหรือว่าเป็น เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจได้ ด้วย ด้วยความที่แบบเขาเป็นเกษตรแบบ อ่า มันคือแบบทำไร่ทำสวนประมาณนั้นครับ เป็นปลูกเป็นพืช พืชผักผลไม้อะไรพวกนั้นด้วยความที่แบบขายได้ไวขายได้เร็ว
อืม แอปโพกำลังบอกว่ามันมีการผลิตแบบที่เป็นเชิงเดี่ยว
ใช่
ซึ่งมันก็เป็นความยากที่เรากลับไปแล้วก็ทำแบบที่ที่อยู่บนบนรีดบนรอยเดิมก็คือเป็นผลผลิตที่มาจากธรรมชาติด้วยแล้วก็เข้าใจธรรมชาติด้วยนี่คือความยากอันที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือที่บ้านน่ะก็
ใช่ครับ
คือต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจเพราะว่ากลับไปทำที่บ้านแล้วก็บ้านไกลแบบเนี้ยมันก็เห็นผลยากเนาะอย่างที่สามเนี่ยก็ไม่แน่ใจเป็นความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่าที่มันก็ไม่เคยมีใครที่ทำแล้วประสบความสำเร็จอะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่คนรุ่นใหม่เริ่มกลับไปทำโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะเห็นเพื่อนๆกลับไปทำบ้านกลับไปทำโฮมสเตย์กลับไปทำกิจการมากมายแต่ถ้าจะพูดถึงเคส
ใช่ ใช่
success เนี่ยมันก็นับคนได้เลยนะครับหรือมันน้อยมากๆ